สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ช่องอานม้า หรือที่รู้จักกันในนามสมรภูมิเลือด ได้ปะทุเดือดขึ้นจนถึงขีดสุดในรุ่งสางของวันนี้ ข่าวด่วนที่สุดรายงานว่า ความเงียบสงบยามเช้าตรู่ได้ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ ด้วยเสียงหวีดหวิวที่แหลมเล็กบาดแก้วหู ซึ่งตามมาด้วยเสียงระเบิดกัมปนาทต่อเนื่องถี่ยิบ
เร็วเข้า
ราวกับฟ้าถล่มดินทลาย
ลูกแม่ หมอบลง
เมื่อกองกำลังทหารของฝ่ายกัมพูชา ได้ตัดสินใจเปิดฉากโจมตีก่อน อย่างอุกอาจและไร้ซึ่งมนุษยธรรม ด้วยการระดมยิงถล่มจากจรวดหลายลำ กล้องขนาด 122 มิลลิเมตร แบบ BM-21 กราด Multi Barrel Rocket Launcher หรือที่วงการทหารขนานนามว่า ออร์แกนของสตาลิน จำนวนหลายสิบนัด พุ่งทะยานข้ามเขตแดนเข้ามาตกในฐานปฏิบัติการส่วนหน้า และหมู่บ้านของราษฎรไทยที่อยู่ใกล้เคียงอย่างบ้าคลั่ง ภาพเหตุการณ์ในวินาทีนั้น เปรียบเสมือนนรกบนดินที่ถูกเนรมิตขึ้น เปลวเพลิงสีแดงฉานพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ตัดกับหมอกจางๆยามเช้า แรงอัดกระแทกจากการระเบิดของหัวรบจรวดที่ตกลงกระทบพื้นดิน ส่งผลให้เศษดิน หิน และต้นไม้ ปลิวกระจัดกระจายไปทั่วสารทิศ ฝุ่นควันตลบอบอวน จนมองไม่เห็นทัศนียภาพเบื้องหน้า เสียงกรีดร้องของชาวบ้านที่ตื่นตระหนก และพยายามวิ่งหาที่หลบภัยดังระงม แข่งกับเสียงระเบิด การโจมตีแบบปูพรมด้วยอาวุธหนักในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ชัดเจนของฝ่ายตรงข้าม ที่ต้องการจะเข้ายึดครองพื้นที่ช่องอานม้ากลับคืนไป และเป็นการประกาศสงครามที่ท้าทายอำนาจอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยอย่างรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวายและการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทหารราบและทหารพรานของไทยที่ประจำการรักษาการอยู่หน้าฐานปฏิบัติการแนวหน้า ต่างพากันกระโจนเข้าสู่บังเกอร์หลบภัย และสนามเพลาะด้วยความรวดเร็วและมีสติมั่นคง แม้พื้นดินจะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ราวกับเกิดแผ่นดินไหวจากการถูกถล่มอย่างหนัก แต่แววตาของนักรบไทยทุกนายยังคงฉายแววแห่งความมุ่งมั่นและโกรธแค้น พวกเขากระชับอาวุธประจำกายแน่น รอคอยจังหวะที่เสียงระเบิดจะสงบลง เพื่อที่จะได้ลุกขึ้นมาตอบโต้ผู้รุกรานให้สาสมกับสิ่งที่พวกมันได้ทำไว้ การเปิดฉากโจมตีของกัมพูชาในครั้งนี้ อาจจะเป็นการปลุกยักษ์หลับให้ตื่นขึ้น และผลลัพธ์ที่ตามมา อาจจะเป็นฝันร้ายที่พวกมันจะต้องจดจำไปจนวันตาย ท่ามกลางหมอกควันและฝุ่นดินที่ยังคงลอยคลุ้ง บดบังทัศนวิสัย การตอบโต้จากฝ่ายไทยไม่ได้เกิดขึ้นด้วยอารมณ์โกรธแค้นที่ขาดสติ แต่เกิดขึ้นด้วยความเยือกเย็น และแม่นยำของเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ ทันทีที่จรวดนัดแรกของข้าศึกพ้นจากปากกระบอก ระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่และจรวด Weapon Locating Radar อันทันสมัยแบบ Archer ของกองทัพบกไทย ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาเบื้องหลัง ได้ทำการคำนวณวิถีโค้งของกระสุน ย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดอย่างรวดเร็วระดับเสี้ยววินาที ข้อมูลพิกัดที่ตั้งของฐานยิงจรวด BM-21 ของกัมพูชา ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกฝั่งตรงข้าม ถูกระบุพิกัดแบบ 10 หลักอย่างแม่นยำ และถูกส่งตรงไปยังศูนย์อำนวยการยิง Fire Direction Center FDC ของกองพันทหารปืนใหญ่ในทันที ภายในศูนย์อำนวยการยิง บรรยากาศเปลี่ยนจากความเงียบสงบ เป็นความเคร่งเครียดและขึงขัง นายทหารเวรคำนวณ และเจ้าหน้าที่สื่อสารทำงานประสานกันดั่งกลไกนาฬิกา เสียงคำสั่ง ภารกิจยิง ต่อต้านการยิงของข้าศึก พิกัด Fire Mission Counter Battery Fire Grid ดังกระหึ่มกึกก้อง ข้อมูลเป้าหมายถูกป้อนเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ควบคุมการยิงของราชาแห่งสนามรบ King of Battle ที่กำลังหลับไหล ให้ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่เพชฌฆาต นั่นคือ ปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ขนาด 155 มิลลิเมตร แบบซีซ่า Self Propelled Howitzer และปืนใหญ่ลากจูงระยะไกล แบบ GHN 45 จำนวนนับ 10 กระบอก ที่ได้ทำการหันปากกระบอกปืนอันทรงพลังขึ้นสู่ท้องฟ้า ปรับมุมทิศและมุมเงยตามค่าที่คำนวณไว้อย่างพร้อมเพรียงกัน ราวกับมังกรยักษ์ที่กำลังเงยหน้าเตรียมพ่นไฟ วินาทีแห่งการชำระแค้นมาถึง เมื่อสิ้นเสียงคำสั่ง ยิงเพื่อผล ยิง แผ่นดินฝั่งไทยสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นแรงสั่นสะเทือนจากอำนาจการยิงของฝ่ายเราเอง เสียงระเบิดจากการขับดันกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรดังสนั่นหวั่นไหว ตึมตึมตึมเป็นจังหวะที่หนักแน่นและน่าเกรงขาม ลูกกระสุนปืนใหญ่หัวระเบิดแรงสูง
Target acquired.
น้ำหนักเกือบ 50 กิโลกรัม ถูกส่งออกไปแหวกอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง มุ่งหน้าข้ามหุบเขาและแนวป่า ไปด้วยวิถีโค้งที่สวยงาม แต่แฝงไว้ด้วยความตาย เสียงหวีดหวิวของกระสุนปืนใหญ่ไทยที่แหวกอากาศ ดังโหยหวน ข้ามหัวทหารราบไทยที่กำลังหมอบอยู่ในบังเกอร์ เป็นสัญญาณบอกให้พวกเขารู้ว่า พี่ใหญ่มาช่วยแล้ว และหายนะกำลังจะไปเยือนผู้ที่บังอาจเปิดฉากก่อน ณอีกฟากฝั่งของแนวสันเขาพนมดงรัก ซึ่งเป็นที่ตั้งพิกัดของฐานยิงจรวดฝ่ายกัมพูชา ความมั่นใจและความลำพองใจของทหารข้าศึก
HE, fuse quick!
ที่กำลังรีบเร่งช่วยกันบรรจุลูกจรวดชุดใหม่ เข้าสู่รังเพลิงของรถยิง BM-21 เพื่อเตรียมจะระดมยิงถล่มซ้ำ ได้มลายหายไปในพริบตา เมื่อเสียงหวีดหวิวปริศนาที่แหวกอากาศมาด้วยความเร็วสูง ดังใกล้เข้ามา แล้วก็ตามมาด้วยเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว จนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น กระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรของไทยชุดแรก ตกกระทบลงกลางวงล้อมของขบวนรถยิงจรวดอย่างแม่นยำ ราวจับวาง ราวกับมีดวงตามองเห็นจากฟากฟ้า แรงระเบิดฉีกกระชากรถบรรทุกทหาร และตัวแท่นยิงจรวดที่ทำจากเหล็กกล้า ให้แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นน้อย
I told you it was easy.
ปลิวว่อนไปทั่วอากาศ ภาพที่ ปรากฏ
Easiest $1,000 I ever made.
ต่อจากนั้นคือ หายนะ ที่รุนแรงยิ่งกว่านรกแตก
Let's get back and grab a drink.
เมื่อสะเก็ดระเบิดและความร้อนจากการโจมตีของปืนใหญ่ไทย ไปจุดชนวนหัวรบจรวดจำนวนมาก ที่ยังค้างอยู่ในลำกล้อง และที่กองรอการบรรจุอยู่บนรถบรรทุกทำให้เกิดการระเบิดต่อเนื่องแบบลูกโซ่ Sympathetic Detonation ครั้งมโหฬารลูกจรวดนับร้อยนัดที่ไร้ทิศทาง ต่างพากันพุ่งชนกันเอง และระเบิดตูมตามสนั่นหวั่นไหว เปลวเพลิงสีส้มแดงลูกยักษ์ ม้วนตัวพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงท่วมยอดไม้ กลืนกินร่างของทหารข้าศึก และยุทโธปกรณ์ทั้งหมดเข้าไปในกองเพลิง เสียงระเบิดดังก้องกังวานต่อเนื่อง ราวกับประทัดยักษ์ที่ถูกจุดพร้อมกันนับหมื่นนัด แรงอัดอากาศจากการระเบิด shock wave แผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง กวาดล้างต้นไม้ใบหญ้า และทุกสิ่งมีชีวิตในรัศมีสังหารให้ราบเป็นหน้ากลอง เสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และความตื่นตระหนก ดังระงมไปทั่วฐานที่ตั้งข้าศึก ทหารกัมพูชาที่โชคดีรอดตายจากการระเบิดระลอกแรก ต่างพากันทิ้งอาวุธและวิ่งหนีตายกันอย่างไม่คิดชีวิต บ้างก็กระโดดลงหลุมหลบภัย ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด บ้างก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงเข้าไปในป่าลึกอย่างคนเสียสติ ความฮึกเหิมที่เคยมีเมื่อครู่หายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความสยดสยองจากการถูกสวนกลับ ด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า และแม่นยำกว่าหลายเท่าตัว ฝุ่นควันจากการระเบิดลอยโขมงบดบังแสงตะวัน เปลี่ยนพื้นที่ป่าอันเขียวขจี ให้กลายเป็นทุ่งสังหารสีเทาดำที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และกลิ่นคาวเลือด ปืนใหญ่ไทยยังคงระดมยิงถล่มซ้ำอย่างต่อเนื่องเป็นชุดๆ เพื่อให้มั่นใจว่าข้าศึกจะไม่มีวันโงหัวขึ้นมาต่อสู้ได้อีก เป็นการบดขยี้ข้าศึกให้เละคาฐานอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเสียงคำรามของปืนใหญ่ชุดสุดท้ายจางหายไป ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนก้องหุบเขา และกลุ่มควันหนาทึบที่ปกคลุมเป้าหมาย นี่คือสัญญาณของการผลัดเปลี่ยนไม้ จากราชาแห่งสนามรบ มาสู่ราชินีแห่งสนามรบ นั่นคือเหล่าทหารราบและทหารพรานผู้กล้าหาญ สถานการณ์ล่าสุด ณ แนวหน้า ช่องอานม้า พลิกผันอย่างรวดเร็ว กองกำลังทหารพรานจู่โจม
Push up, stay tight.
ชุดควบคุม กรมทหารพรานที่
Don't silhouette yourselves.
23 หรือที่รู้จักกันในนามนักรบชุดดำ ได้รับคำสั่งให้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างและยึดคืน พื้นที่ทันที โดยประสานการเคลื่อนที่ร่วมกับรถเกราะล้อยาง BTR 3E1 ที่เคลื่อนที่ฝ่าดงกระสุนเข้ามา เพื่อยิงสนับสนุนและให้การกำบังแก่ทหารเดินเท้า เสียงนกหวีดและคำสั่ง ไป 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 ดังระงมไปทั่วแนวป่า ร่างของทหารไทยในชุดลายพรางและชุดดำ พุ่งทะยานออกจากที่มั่น ราวกับลูกธนูที่หลุดจากคันศร พวกเขาดาหน้าเข้าหาพื้นที่สังหารด้วยยุทธวิธี ยิงและเคลื่อนที่ Fire and Maneuver อย่างเป็นระบบ โดยแบ่งกำลังเป็นชุดยิงและชุดเคลื่อนที่ สลับกันเข้าทำลายข้าศึก เสียงปืนเล็กยาว HK-33 และทาโว TAR-21 ของฝ่ายไทย รัวสนั่น ประสานกับเสียงปืนกลหนักจากรถเกราะที่ยิงกดหัวข้าศึก จนโงหัวไม่ขึ้น ทหารกัมพูชาที่ยังหลงเหลือ และรอดตายจากการถูกถล่มด้วยปืนใหญ่ พยายามจะยิงโต้ตอบด้วยปืนอาก้า AK-47 และเครื่องยิงลูกระเบิด RPG อย่างสเปะสปะ แต่ด้วยขวัญกำลังใจที่แตกกระเจิง และการขาดการบัญชาการที่ดีทำให้การต้านทานของพวกเขานั้นไร้ผล และเปราะบาง ราวกับกำแพงกระดาษ การปะทะกันในระยะประชิด Close Quarters Battle ดำเนินไปอย่างดุเดือดเผ็ดมัน
Here is some water.
ทหาร ไทยรุกคืบเข้ายึดพื้นที่ทีละตารางนิ้ว
Make sure to stay hydrated.
ด้วยความห้าวหาญ ปีนป่ายข้ามซากต้นไม้และหลุมระเบิด เข้าเคลียร์พื้นที่ตามคูเชาะและบังเกอร์ของข้าศึกทีละจุด ความชำนาญพื้นที่ของทหารพรานไทยที่เปรียบเสมือนเจ้าป่าในแถบนี้ ได้สร้างความได้เปรียบมหาศาล พวกเขาอ้อมเข้าตีตลบหลัง และตัดเส้นทางถอยของข้าศึกทำให้ทหารกัมพูชาตกอยู่ในวงล้อมแห่งความตาย เสียงตะโกนสั่งให้มอบตัว surrender ดังแข่งกับเสียงปืน แต่สำหรับผู้ที่ไม่ยอมจำนน กระสุนสังหารคือคำตอบเดียวที่ได้รับ แนวป้องกันด่านแรกของข้าศึกที่เคยคุยโวว่าแข็งแกร่ง บัดนี้ได้ถูกกองทัพไทยตีแตกพ่ายกระเจิง จนไม่เหลือชิ้นดี เป็นการเปิดทางสะดวกสู่การยึดช่องอานม้ากลับคืนมาอย่างเบ็ดเสร็จ เมื่อควันปืนเริ่มจางหายและเสียงการปะทะค่อยๆสงบลง เหลือเพียงเสียงของลมหายใจที่หอบถี่ และเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นของทหารไทย ที่กำลังก้าวเดินสำรวจพื้นที่แห่งชัยชนะ แสงแดดยามสายสาดส่องลงมากระทบกับภาพความเสียหายที่น่าสะพรึงกลัว ณ ฐานที่มั่นของข้าศึกที่เพิ่งถูกยึดครองได้ เบื้องหน้าของทหารไทยคือหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงแสนยานุภาพอันทำลายล้างของปืนใหญ่กองทัพบกไทย ซากรถยิงจรวด BM-21 ที่เคยน่าเกรงขาม บัดนี้กลายสภาพเป็นเพียงกองเศษเหล็กสีดำที่บิดเบี้ยวผิดรูป ไฟยังคงลุกไหม้โชติช่วง อยู่ตามซากยางรถยนต์และลังกระสุนส่งกลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งไปทั่วหุบเขา
Yes, we finally did it.
ร่างของทหาร ฝ่ายตรงข้ามที่หนีไม่ทัน
Well done.
นอนเกลื่อนกลาดอยู่ข้างซากอาวุธ เป็นภาพที่น่าสลดใจ และเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับผู้ที่คิดรุกราน รายงานล่าสุดจากพื้นที่ ยืนยันว่า ทหารพรานและทหารราบไทย สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ ช่องอานม้าได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100%ทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งที่รอดชีวิตและหมดทางสู้ ได้ตัดสินใจโยนอาวุธทิ้ง และชูมือขึ้นเหนือศีรษะ เดินออกมาจากที่ซ่อนเพื่อขอมอบตัวในฐานะเชลยศึก สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และยอมจำนนอย่างสิ้นเชิง
Pinpoint accuracy.
เจ้าหน้าที่ทหารไทยเข้าทำการควบคุมตัวตามหลักมนุษยธรรม และกฎการสงคราม
Thai artillery crushes intruders.
พร้อมทั้งเข้าเคลียร์พื้นที่เพื่อกู้วัตถุ ระเบิดที่อาจหลงเหลืออยู่
Chong An Ma secured.
การยึดคืนพื้นที่ในครั้งนี้
Stalin's organ is silent.
ไม่เพียงแต่ได้ดินแดนกลับคืนมา แต่ยังสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ และเอกสารสำคัญทางทหารของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการข่าวในอนาคต วินาทีประวัติศาสตร์ที่บีบหัวใจคนไทยทั้งชาติได้มาถึง เมื่อทหารไทยนายหนึ่ง ซึ่งเนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นโคลนและคราบเหงื่อไคล แต่แววตายังคงมุ่งมั่นและภาคภูมิ ได้ทำการหยิบธงไตรรงค์ผืนใหญ่
Look at her shine.
ที่พับเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ
Best gun in the regiment, boys.
ออกมา คลี่กางออก
Damn right.
ท่ามกลาง สายลมแรงบนยอดเขา
Now let's get some chow.
เขาปีนขึ้นไปบนจุดที่สูงที่สุดของเนินช่องอานม้า
Queen. The queen of battle.
แล้วบรรจง ปักธงชาติไทย ลงบนผืนแผ่นดินแม่แห่งนี้อีกครั้งอย่างมั่นคง
Vitals are stabilizing. Let's get him ready for transport.
ทันที ที่ธงชาติ
Yes, the LZ should be clear now.
ไทยโบกสะบัดปลิวไสวเหนือยอดไม้ เสียงโห่ร้องชัยโยชัยโยชัยโย ของเหล่าทหารกล้า ก็ดังกระหึ่มกึกก้องไปทั่วขุนเขา เป็นเสียงแห่งชัยชนะที่ประกาศก้องให้โลกรู้ว่า แผ่นดินนี้เป็นของไทย และจะไม่มีใครมาแย่งชิงไปได้ ภาพของธงชาติไทยที่ปลิวไสวอยู่เหนือซากปรักหักพังของอาวุธข้าศึก เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใด ๆ มันคือเครื่องยืนยันว่า อธิปไตยของชาติยังคงตั้งมั่นอยู่อย่างมั่นคง ภายใต้การปกป้องดูแลของลูกหลานชาวไทย ที่พร้อมจะสละชีพเพื่อรักษาไว้ การยึดคืนช่องอานม้าในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ชัยชนะทางยุทธวิธีทางทหาร แต่เป็นชัยชนะทางจิตวิญญาณ ที่ปลุกความรักชาติและความสามัคคีของคนในชาติให้ลุกโชนขึ้น ผู้บัญชาการหน่วยในพื้นที่ได้วิทยุรายงานกลับไปยังกองบัญชาการ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความตื้นตันว่า
If you were impressed by
ภารกิจ สำเร็จ เรายึด ช่องอานม้าคืนได้แล้ว
the Thai army's response.
พื้นที่ปลอดภัย ธงชาติไทยโบกสะบัดอีกครั้ง บทสรุปของมหากาพย์สมรภูมิเลือดณช่องอานม้าในวันนี้ ได้ถูกจารึกเป็นตำนานบทใหม่ ที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง และศักยภาพที่แท้จริงของกองทัพไทย การตอบโต้ที่รวดเร็ว แม่นยำ และรุนแรง ดุจสายฟ้าฟาดของเหล่าทหารปืนใหญ่ และความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของทหารพรานและทหารราบ ได้พิสูจน์ให้ทั่วโลกได้ประจักษ์แล้วว่า ราชอาณาจักรไทยมี ภูมิคุ้มกันสูง เขี้ยวเล็บที่แหลมคมและทรงพลังเพียงใด การยิงสวนกลับแบบ Counter Battery ที่แม่นยำราวจับวางจนสามารถละลายฐานยิงจรวด
The King of Battle.
BM-21 ของข้าศึกให้กลายเป็นจุณในพริบตา จะถูกนำไปเป็นกรณีศึกษาในโรงเรียนเสนาธิการทหารทั่วโลก ถึงประสิทธิภาพของการบูรณาการระหว่างเทคโนโลยีเรดาร์ ตรวจจับวิถีกระสุนอันทันสมัย กับระบบปืนใหญ่อัตราจรที่มีความคล่องตัวสูง ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรากำชัยชนะได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสำหรับฝ่ายกัมพูชา
สวัสเดกรุ๊ป ทางป่า
ความพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ คือความอัปยศอดสู และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด ที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลือน การสูญเสียกองพันจรวดหลายลำ กล้อง ซึ่งถือเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์สำคัญ ไปเกือบทั้งหมด ได้ทำให้ดุลอำนาจทางทหารในพื้นที่ชายแดน เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง พวกเขาได้เรียนรู้สัจธรรมข้อสำคัญแล้วว่า การริเริ่มเปิดฉากโจมตีก่อนด้วยความประมาท และลำพองใจ คือการก้าวเท้าเข้าสู่หายนะด้วยตนเอง เสียงคำรามของปืนใหญ่ซีซ่า และความดุดันของทหารพรานชุดดำ จะยังคงเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนผู้รุกรานไปอีกนานแสนนาน
Roll camera.
เพื่อเตือนสติว่า
Action. Go, go, go.
อย่าได้คิดลองดีกับอธิปไตยของไทยเป็นอันขาด
Get down. Stay with him.
สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทย ชัยชนะในวันนี้คือของขวัญอันล้ำค่าที่เหล่าทหารกล้าได้มอบให้ เพื่อแลกกับความสงบสุขร่มเย็นของแผ่นดิน ภาพธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่บนยอดเขาช่องอานม้า
Sound of Freedom.
คือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ และความสามัคคีของคนในชาติ ขอสดุดีแด่วีรชนผู้กล้าหาญทุกนาย ทั้งทหารปืนใหญ่ผู้ปิดทองหลังพระ ทหารพราน และทหารราบผู้เป็นด่านหน้าปะทะข้าศึก รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันปกป้องมาตุภูมิ หยาดเหงื่อ และเลือดเนื้อของพวกท่านไม่ได้สูญเปล่า แต่มันได้หล่อเลี้ยงความเป็นเอกราชของชาติไทย ให้คงอยู่อย่างมั่นคงสถาพรสืบไป จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกาะติดสถานการณ์เดือดระอุทะลุจุดเยือกแข็งที่ช่องอานม้า หากคุณผู้ชมรู้สึกเลือดรักชาติสูบฉีดพลุ่งพล่าน และสะใจกับการสวนกลับแบบจัดหนักจัดเต็มของกองทัพไทย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กระหน่ำให้คลิปนี้ กดแชร์เรื่องราววีรกรรมความกล้าหาญนี้ออกไปให้ก้องโลก และร่วมคอมเมนต์คำว่า ทัพไทยเกรียงไกรหรือปืนใหญ่ไทยสุดยอด ลงในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อส่งพลังใจอันยิ่งใหญ่ไปให้ถึงมือนักรบผู้กล้าของเราที่ชายแดน และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารความมั่นคงที่เจาะลึก รวดเร็ว และแม่นยำที่สุดแบบนี้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ภารกิจรายงานข่าวเสร็จสิ้นลงแล้ว ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ